วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายพุทธิพงศ์สิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ มอบหมายให้ นายสมชายหานภักดีปฏิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการ จังหวัดกระบี่เคลื่อนที่ ครั้งที่ ห้า ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด คณะกรรมการเหล่ากาชาด หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน มีนายชัยวุฒิบัวทอง นายอำเภอเมืองกระบี่ หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่นให้การต้อนรับและร่วมกิจกรรม ซึ่งมีนายสกุลดำรงเกียรติกุล ปลัดจังหวัดกระบี่ กล่าวรายงาน โครงการจังหวัดกระบี่เคลื่อนที่มีวัตถุประสงค์ เพื่อสำรวจปัญหาความต้องการ ความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วม ความรู้ ความเข้าใจในการพัฒนาจังหวัด เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่สามารถเข้าถึงบริการของรัฐได้อย่างทั่วถึง และเพื่อสร้างความสมานฉันท์ให้แก่ประชาชนในพื้นที่สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้มีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมออกปฏิบัติงานตามโครงการจำนวน สี่สิบห้า หน่วยงาน กิจกรรมประกอบด้วยการออกบูธประชาสัมพันธ์ ให้คำปรึกษา ให้ความรู้ในเรื่องต่างๆ ที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนในพื้นที่ การจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน รวมถึงการให้บริการต่างๆ การมอบทุนการศึกษาให้กับเด็ก พร้อมถุงยังชีพให้กับผู้พิการและผู้สูงอายุ การประชุมรับฟังปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหาในพื้นที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และประธานยังได้มอบทุนการศึกษาจากกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน สิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท กำนันตำบลเขาทอง และส่วนราชการอำเภอเมืองกระบี่ มอบทุนการศึกษาให้นักเรียนในพื้นที่ตำบลเขาทองจำนวน สามหมื่นสี่พัน บาท สมาชิกเหล่ากาชาดมอบถุงยังชีพของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดให้แก่ผู้พิการผู้สูงอายุในพื้นที่จำนวน ห้าสิบ ชุด จากนั้นประธานเยี่ยมชมบูธของส่วนราชการและร่วมประชุมรับฟังปัญหาความต้องการและแนวทางการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อขับเคลื่อนนโยบายและมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนต่อไป ณ โรงเรียนบ้านเขาทอง หมู่ที่สอง ตำบลเขาทอง อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่